คุณวีร่ำไห้ยอมรับแล้ว จ้างคุณเอกมาแสดงรับรางวัลที่1จริง คุณวีเจ้าของหงทอง เปิดใจร่ำไห้ ยอมรับจ้างคุณเอกมารับรางวัลที่1จริง จากกรณีที่คุณวี ทิตาภา ณทรัพย์ปีชาเจ้าของหงทอง บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับปมขัดแย้งดังกล่าวกับรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย คุณณวัฒน์คู่กรณีของทางหงทอง ได้ออกมารายการโหนกระแส และที่สำคัญและน่าติดตามไปมากกว่านั้น เมื่ออดีตพนักงานของทางหงทอง ได้โฟนอินเข้ามาในรายการเล่าหมดความจริงเป็นยังไง กรรชัย อดีตพนักงานหงทองจริงไหม อดีตพนักงานจริงค่ะ เป็น marketing ออกมาประมาณ 5-6 เดือนแล้ว เมื่อวานดูแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เพราะมีการพาดพิงเราที่กล่าวหาว่ามีการร่วมมือกลั่นแกล้งหรือเปล่า พนักงานเงินเดือนแค่นี้ไม่มีปัญญา เงินต้อง 6-7 ล้าน ขึ้นรถตู้ก็ขึ้นไปด้วยกัน ให้ไปจ้างวานหาคน ก็ทำตามคำสั่งทุกอย่าง กรรชัย จ้างวานหาคนทำอะไร อดีตพนักงาน ขอย้อนกลับไปนิดนึง ตอนที่คุณอิงฟ้าได้มงกุฎวันที่ 30 เมษายน 2565 เราเป็น marketing เราได้โจทย์มาว่ากระแสมาแรงมาก ทำยังไงก็ได้ให้เป็นข่าว ก็ต้องดูว่ามีลูกค้าถูกจริงหรือเปล่า ถ้าจริงก็โอเคไป ถ้าไม่จริงก็ต้องเตรียมการ อันนี้คือโจทย์ กรรชัยเตรียมการอะไร อดีตพนักงาน คือต้องมีการถูกรางวัล ทำวิธีไหนก็ทำวิธีไหนก็ได้ให้มีคนถูกรางวัลที่1 ออกคำสั่งที่ได้มา เขาบอกการ PR ไม่ได้หลอกลวงอะไรใคร กรรชัย คือคุณต้องไปหาคนสมอ้างมารับรางวัล คุณจะพูดแบบนี้ถูกไหม อดีตพนักงาน ถูกต้อง 100% คุณเอกเนี่ยหนูเป็นคนไปหามา เพราะว่าได้รับคำสั่งมาต้องทำงาน ไม่ทำงานเขาก็ไล่ออกสิคะ กรรชัย ใครเป็นคนออกคำสั่งคุณ อดีตพนักงาน คุณพรชัยค่ะ คุณพรชัยเป็นเจ้านาย เขาเป็นคนสัมภาษณ์ดิฉันตอนรับเข้าทำงาน ส่วนคุณวีเนี่ยเป็นพนักงานคนหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ มากกว่านั้นก็ไม่ทราบ เป็นพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานร่วมกัน เราปรึกษากันอยู่แล้ว ที่พูดเนี่ยไม่ได้กลัวโดนฟ้องนะ ไม่ได้อยากยุ่งด้วยซ้ำ ออกก็ออกดีๆ ทำไมต้องมาพาดพิงณวัฒน์ เมื่อวานคุณวีพูดว่าไม่ทราบ มั่นใจไหมว่าที่คุณวีบอกไม่ทราบเนี่ย แต่คุณวีทราบทุกเคสที่ไปโปรโมทรางวัลที่1 อดีตพนักงาน มันจะไม่ทราบได้ไง คุณวีเป็นคนเบิกเงิน เป็นคนเอาเงินไปไว้ในตู้เซฟ เอาเงินให้นางงามถือ ถ่ายรูปมอบเสร็จ เงินขึ้นรถกลับ จะไม่ทราบได้ไง เวลาพูดเนี่ยหนูเป็นคนทำงาน หนูแคปและอัดเสียงไว้ด้วยณวัฒน์ ทุกครั้งที่เอาเงินไปถ่ายรูปกับผู้โชคดี ให้เขาไปเลย หรือขนกลับออฟฟิศ อดีตพนักงาน ขนกลับออฟฟิศทุกครั้งค่ะ ไม่ได้ถูกจริง จะเอาไว้ได้ยังไง พิสูจน์ไม่ยากเลย ไปดูบัญชีคุณเอกสิ มีเงินโอนเข้าหรือเปล่า และในวันนี้ 29 ธันวาคม 2565 คุณวีเจ้าของหงทองก็ได้ออกมาไลฟ์สดเปิดใจ พร้อมร่ำไห้ ยอมรับจ้างคุณเอกมาแสดงรับรางวัลที่ 1 จริง เพราะตอนนั้นมิสแกรนด์เพิ่งได้รับตำแหน่ง เลยอยากให้ว้าว ได้รับตำแหน่งไปแล้วแจกรางวัลที่ 1 เลย แต่ขอยืนยันว่ามีการถูกรางวัลจริงของหงทอง แต่ลูกค้าไม่ประสงค์ที่จะออกนาม แต่ลูกค้าก็พร้อมที่จะไปขึ้นศาลกับเรา